กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะพี่ๆ FC ทุกท่านมาพบกับช่องบารมีพระเครื่องอีกเช่นเคยนะคะ น้องโบบารมีพระเครื่องวันนี้เราเดินทางกันมาถึง EP ที่ 101 ก็คือ 101 แล้วนะพี่นะ EP นี้นะคะ EP ที่ 101 ค่ะ ที่เขาอ๋อไม่ใช่101สิเนาะอันนั้น หนึ่งเอ๊ะใช่ไหม101โอเค ปล่อยมันไปแล้วกันเนาะทางร้านน้องนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะพี่นะ วันนี้ EP ที่ 101 นะพี่นะ 101 ค่ะ นี่เลยช่องทางการติดต่อนะคะ พี่เบอร์โทร 0992107401 นะคะ มีพระมาให้เลือกชมค่ะ EP นี้เป็นพระบ้านทั่วไปเลยนะพี่นะ บางองค์นะคะก็ได้มาจากตำรวจ แล้วก็ ให้พี่ๆได้เลือกชมเลยพระแบบสะสมเก่าๆเลยกึกกึกเก่ากึกพระราคานี้ไม่มีประกันให้นะพี่นะ ไม่มีประกันให้ราคาแบ่งปันพี่ๆเลย วันนี้ค่ะ น้องแบ่งให้องค์ละ 900 บาทจ้ะพี่จ๋า900 บาทนี้ถ้าเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม 60 บาทรับหลายองค์ราคาคุยกันได้นะพี่นะ น้องโบบารมีพระเครื่องนะคะพี่ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องไว้ด้วยนะคะ ทุกครั้งที่น้องลงคลิปจะเด้งแจ้งเตือนให้กับพี่ๆเลยนะพี่นะ วันนี้นะคะน้องมีพระมาให้เลือกชมทั้งหมด12 16 รูป 16 องค์นะคะ พี่ตั้งแต่ EP ที่ 100 มาก็คือเพิ่ม up level ขึ้นเป็น 16 องค์ ทุกครั้งที่จะ CF พระรบกวนแจ้งหมายเลข EP พร้อมหมายเลขพระมาให้น้องด้วยนะคะ เพราะว่าลงคลิปทุกวันจำพระไม่ได้จำหน้าพระไม่ได้เลยนะพี่ว่า EP นี้พระอะไรบ้างนะพี่นะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่องค์แรกเลยอะโอเค องค์แรกค่ะพี่เป็นสมเด็จวัดระฆังค่ะพี่พิมพ์ อันนี้นะคะพี่พิมพ์ฐานแซมปิดทองค่ะพี่อันนี้เลยสวยๆเลยนะพี่นะ สวยๆเลยเนาะองค์นี้สักครู่นะคะโอเค สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมปิดทองเก่าๆเลยนะพี่นะองค์นี้ค่ะ ด้านข้างขวามือน้องค่ะพี่ พระสมเด็จวัดระฆังค่ะพี่ ด้านหลังปิดทองนะคะนี่ เล่นแสงเงาวับเลยพี่ เก่าๆเลยนะพี่องค์นี้ ด้านขวาด้านซ้ายมือน้องค่ะพี่ น้องให้ดูใกล้ๆ สีทองอลามเงาเงาเลยนะพี่นะ เก่าๆเดิมๆเลยนะพี่นะ เปิดที่ 900 บาทจ้ะ ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางนะจ๊ะพี่ ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็แอดไลน์มาหาน้องนะ น้องโบบารมีพระเครื่องนะจ๊ะพี่ ส่งของทุกๆวันค่ะ แต่ถ้าใครที่เคย CF กันแล้วเขาเรียกว่าฝากกล่องเนาะ ถ้าจะฝากกล่องน้องสามารถแจ้งได้ ฝากกล่องในที่นี้คืออะไรคะ สมมุติว่า CF วันนี้แล้ว อยากเสียค่าส่งรอบเดียวก็ สมมติว่าโอเค เราคุยกันได้อยู่แล้วพี่ น้องโบ น้องโบยังไม่ต้องส่งมาก็ได้ พี่ฝากกล่องไว้ก่อน เดี๋ยวถ้าพี่ให้ปิดกล่องวันไหน แจ้งน้องได้นะพี่นะ โอเค แต่การจองต้องโอนนะคะพี่ ต้องโอนนะ โอเค ไปกันต่อเลยนะคะพี่องค์ที่สองค่ะ พี่องค์ที่สองเป็นพระสมเด็จเช่นกันเนาะพี่เนาะ พระสมเด็จเช่นกันนะคะถ้าสนใจพระองค์ไหนรบกวนแคปรูปภาพแล้วก็ทักไลน์มานิดนึงนะพี่นะ อันนี้เป็นสมเด็จวัดระฆังค่ะ พิมพ์ใหญ่ค่ะ พี่องค์นี้พิมพ์ใหญ่ องค์แรกพิมพ์ฐานแซมปิดทองนะคะ พี่ เป็นวัดระฆังเช่นกันนะคะ พี่ อันนี้เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่เนาะพี่เนาะ ด้านข้างขวามือน้องนะคะ น้องให้ดูเนื้อใกล้ๆเลย เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะ ด้านข้างซ้ายค่ะ ต้องการรูปภาพเพิ่มเติมสามารถแอดไลน์มาได้เนาะพี่เนาะ ช่วงนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะ น้องอัดคลิปดึกแล้วก็ตื่นแบบรีบมาก ก็เลยบางทีไม่ได้ถ่ายรูปต้องอาจจะแบบช้านิดนึง ส่งรูปช้านิดนึงต้องขออภัยด้วยนะคะ ด้านหลังค่ะพี่ มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ แจ้งชื่อที่อยู่ให้ชัดเจน แล้วก็รอรับพัสดุที่หน้าบ้านท่านได้เลยนะพี่นะ พื้นที่บางพื้นที่มีเก็บบวกเขาเรียกอะไรพื้นที่ห่างไกลอีกนะ60 บาทเลยพี่อย่างจังหวัดระยองเขตอะไรนะน้องโดนครั้งละ60 บาท 60 บาท จากปกติโอ้โหค่าส่งบวก COD อีก จุกๆค่าส่ง องค์ที่สามเนาะพี่เนาะไปกันต่อองค์ที่สามเลยนะคะ องค์นี้เลยพี่ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โตค่ะจัมโบ้วัด อันนี้จัมโบ้สองนะคะ พี่วัดประดู่ชิมพีนี่เลยหลวงปู่โตเก่าเดิมๆเลย อันนี้เก่าแบบเก่ากึกๆ องค์ที่สาม EP ที่101ค่ะ เปิดกันที่900ค่ะ อันนี้สร้างราวๆปี2521ถึง2523นะพี่นะองค์นี้ ด้านหลังเป็นยันค่ะพี่ ด้านหลังเป็นยัน ดูให้ใช่ ดูให้ชอบแล้วแอดไลน์มาหาน้องโบบารมีพระเครื่องเนาะพี่เนาะ น้องลงคลิปทุกวันนะคะ พี่ช่วงนี้ไม่ได้ไลฟ์สดต้องขออภัยพี่ๆที่รอคลิปไลฟ์สดด้วยนะ นิ้วใบหูนะคะ ตรงนี้เหมือนจะมีแบบจีวรสะดือเท้าแล้วก็ก้นค่ะ ให้ดูก้นองค์นี้ค่ะเปิดที่900 บาทจ้ะพี่จ๋า900 บาทเนาะพี่เนาะ ดู CF หลายองค์น้องลดให้ได้นะ ราคาคุยกันได้เนาะพี่เนาะ ซื้อง่ายขายคล่องต้องน้องโบบารมีพระเครื่องอยู่แล้วช่องนี้ช่องเดียว เบอร์โทรเดียวที่ติดต่อได้ก็คือ
1 29992107401 ค่ะพี่ น้องมีเบอร์โทรเดียวนะพี่นะ แล้วก็หมายเลขบัญชีเนาะ ถ้าจะโอนก็เดี๋ยวแจ้งกันทางไลน์นะคะ ไปกันต่อค่ะพี่องค์ที่ 4 นะพี่นะ เป็นพระสมเด็จจิตรลดาค่ะ สร้างราวๆปี 2510 อันนี้แบบเก่าๆเลยพี่ ได้ไปพร้อมตลับเลยนะ อันนี้เขามีตลับนะคะ เป็นสีน้ำตาลเก่าๆ ด้านหน้าเป็นครุฑแบบนี้ ด้านในเป็นผ้ากำมะหยี่ เป็นกล่องกำมะหยี่นะคะ แล้วก็มีเนี่ยตาสัญลักษณ์เนี่ยความเก่าความกึกนะพี่นะ ปล่อยกันที่ 900 ค่ะพี่แบ่งปันให้เลยนี่ น้องให้ดูนี่ กล่องกำมะหยี่สีแบบน้ำตาลเลือดหมูนะคะ อันนี้เป็นตาพญาครุฑเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่กล่องเขานี่ตาพญาครุฑได้ไปพร้อมตลับเลยนะคะ พี่ตลับหรือกล่องเขาเรียกอะไรน้องไม่แน่ใจแล้วแต่ละคนเรียกไม่เหมือนกันนะองค์นี้นะคะ ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็แอดไลน์มาหาน้องโบบารมีพระเครื่องค่ะ พระสมเด็จจิตรลดาเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านหลังเป็นสีทองแบบนี้นะพี่นะ สร้างราวๆปี 2510โห2510 ตอนนี้ 66 พี่ 46 56 ปีโอ้โหเขาอยู่ในตลับ ก็เลยดูแบบสวยคมแบบนี้ แต่ตลับก็คือแบบตามสภาพนะพี่นะ เปิดที่ 900จ้ะพี่จ๋า900 บาทองค์ที่ 4 EP ที่ 101 ไปกันต่อเลยเนาะพี่เนาะไปกันต่อองค์ที่ 5 ค่ะ พี่เหรียญหล่อเจ้าสัวค่ะ หลวงปู่หมุน เอ้ย ขออภัยค่ะ หลวงปู่บุญ วัดกลางบางแก้วค่ะ พี่องค์นี้จังหวัดนครปฐมนะพี่นะ นี่เลย วันนี้ก็มีโอกาสไปนัดรับกับพี่ๆที่น่ารักมานะคะ น่ารักมาก ฝนก็ตก ก่อนไปทำงานนะคะ ไปนัดรับมา นี่เลยองค์นี้ค่ะ เปิดที่ 900 บาทเช่นกันดูให้ใช่ดูให้ชอบน้องซูมให้ดูรายละเอียดใกล้ๆแล้วนะพี่นะ ก็ชอบถูกตาต้องใจองค์ไหนแอดไลน์มาพี่ 0992107401 เนาะมาเป็นลูกค้ากันได้นะคะ น้องซื้อง่ายขายคล่องอยู่แล้วส่งพระให้ทุกๆวันค่ะ พระของน้องนะคะ ตรงปกทุกรูปทุกองค์แน่นอน1,000,000%นะพี่นะ พระราคานี้ไม่มีประกันสินค้าให้ ไปกันต่อค่ะพี่องค์ที่ 6 นะพี่นะ <coughs> เหรียญหล่อหลวงพ่อวัดบ้านแหลมค่ะ อันนี้วัดหลักหกจังหวัดราชบุรีนะพี่อันนี้2483อันนี้เก่าๆเลยพี่เป็นพระโบราณนะคะ พระโบราณนี่ให้ดูความเก่า นี่เลย เหรียญหนาๆพระโบราณเก่าๆกึกๆเลยพี่ แบ่งปันกันไปนะคะ900 บาทค่ะ900 บาทนะพี่องค์นี้ใบหูท่านั่ง อันนี้เหมือนแบบเป็นสัญลักษณ์อะไรสักอย่าง
นี่ น้องโบบารมีพระเครื่องค่ะ ซื้อง่ายขายคล่องต้องแอดไลน์มาหาน้องเท่านั้นนะ เบอร์โทรเดียวเลยพี่ 0992107401 เบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้นะพี่นะ ทักมาหาน้องได้เลยนะคะ ไปกันต่อองค์ที่ 7 ค่ะพี่ อันนี้เป็นเหรียญรูปหล่อยอดธงหลวงพ่อโสธรเนาะพี่เนาะ วันนี้มีหลวงพ่อโสธรมา 2 องค์ แต่ว่าพิมพ์นี้จะเป็นยอดธงนะ พิมพ์นี้จะเป็นยอดธงนะคะ องค์ที่ 7 EP ที่ 101 ค่ะ เปิดกันที่ 900จ้ะพี่จ๋า 900 บาทเนาะพี่เนาะ องค์นี้นะคะเป็นพระยอดธงของหลวงพ่อโสธรนะคะ เลี่ยมกรอบกันน้ำสีขาวแบบนี้เลย เก่าๆเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพระด้านใน ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็แอดไลน์มาหาน้องโบบารมีพระเครื่องนะคะ พี่องค์นี้เปิดกันเบาๆเลยที่ 900 บาทค่ะ 900 บาทเนาะพี่เนาะองค์นี้นะคะ ไปกันต่อองค์ที่ 8 นะพี่นะพระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์ค่ะหลวงพ่อทับวัดอนง หลวงพ่อทับวัดอนงนะเหมือนนี่เอ้ย <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะคะ พูดไวจนลิ้นพันไปหมดกลัวใครจะแย่งพูดก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย พระปิดตาค่ะพี่เนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ องค์นี้เก่าๆเลยนะพี่นะ เดิมๆเลย นี่เดิมๆเลยเงาๆเล่นแสงแบบนี้เลยนะพี่นะ เปิดที่900ค่ะพี่อันนี้ตรงก้นเนาะ เปิดที่900 บาทนะคะนี่ตรงมือตรงนิ้วนะคะ นิ้วอันนี้ก็นิ้วเหมือนกัน เนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ เนื้อโลหะกับเนื้อเมฆสิทธิ์เขาต่างกันยังไงน้องไม่แน่ใจต้อง ถ้าใครมีความรู้นะคะ ว่าเขาต่างกันยังไงรบกวนคอมเมนต์เป็นความรู้ให้น้องนิดนึงโทรมาก็ได้ค่ะว่าน้องโบวันนี้พี่จะแบบ อธิบายให้ฟังนะว่าเนื้อเมฆสิทธิ์กับ เนื้อโลหะเนี่ยมันต่างกันยังไง ถ้าพี่ๆน่ารักนะโทรมาได้เลย พี่ๆ FC นะคะกราบขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านที่คอยคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้น้องหรือถ้าบางท่านไม่สะดวกคอมเมนต์ก็กดถูกใจคลิปให้นิดนึงนะคะพี่แค่นี้น้องก็เป็นกำลังใจให้น้องได้อัดคลิปทุกๆวันแล้วนะคะพี่ คนดู300 500 600ท่านยอดกดไลค์มีแค่5มีแค่12มีแค่16เอง รบกวนคอมเมนต์หรือไม่ก็กดไลค์ให้น้องนิดนึงนะไปกันต่อค่ะพี่องค์ที่9นะคะพี่ นี่เลย เหรียญหลวงพ่อคูณค่ะวัดบ้านไร่ค่ะเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นี่ นูนอกหน้านูนใบหน้านูนด้านซ้ายมือน้องอย่างนี้นะคะเอ้ยด้านซ้ายมือน้องนะพี่นะ ด้านหน้าค่ะพี่องค์นี้หลวงพ่อคูณค่ะ ด้านขวามือน้องนะคะ ด้านหลังค่ะ อันนี้สร้างตอนวันที่ 12 สิงหา 2536 โอ้ น้องยังไม่เกิดเลยนะพี่เหรียญนี้ <laughs> น้องยังไม่เกิดเลยนะพี่นะ จมูกปากตานะคะ คิ้วอ่ะ ให้ดูรายละเอียดนี่ บอกเลยสวยๆเลยพี่คมๆเลยนะ องค์ที่ 9 EP ที่ 101 ค่ะพี่ <coughs> 101 ค่ะ ไปกันต่อเลยเนาะพี่เนาะ องค์ที่ 10 ค่ะพี่องค์ที่ 10 องค์ที่ 10 เหรียญหลวงพ่อมุมค่ะพี่ หลวงพ่อมุมนะ หลวงพ่อพุ่มค่ะ ขออภัยด้วยนะคะ น้องไม่ได้มีเจตนา หลวงพ่อพุ่มค่ะพี่ห่วงเป็นแบบนี้นะคะ เหมือนห่วงเชื่อมแต่ก็จะไม่ใช่ห่วงเชื่อม เอ๊ะ สรุปเชื่อมหรือไม่เชื่อม เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะ ห่วงเชื่อมนะพี่ เนี่ยห่วงเชื่อม องค์นี้ห่วงเชื่อมหลวงพ่อพุ่มค่ะ คมๆเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่ ด้านหลังเป็นยันนะคะ องค์ที่ 10ค่ะนี่รุ่นแรกนะพี่นะ วัดบางโคลนนะคะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยค่ะ <coughs> วัดบางโกรนหรือวัดบางโคลน วัดบางโคลน ต้องขออภัยด้วยนะพี่น้อง น้องหาข้อมูลมาแล้วก็เนี่ย เหลตามองอ่านถูกบ้างผิดบ้างเพราะสายตาสั้นด้วยนะ ครบรถเลยตอนนี้ ยังไม่ได้อย่างเดียวก็คือเงินคนแก่นะคะ หูก็ไม่ดี ตาก็สั้น <laughs> นี่เลยนะคะพี่ พี่ๆท่านใดนะคะ ที่เล่นโทรศัพท์ตอนกลางคืนน้องแนะนำให้เปิดไฟแล้วก็หรือไม่ก็ซื้อแว่นกรองแสงมาด้วย เพราะว่าถ้าใครที่อายุยังน้อยเนี่ยแล้วเนี่ยอย่างน้องเนี่ยใช้สายตาเยอะมากเพราะว่าในหนึ่งวันเนี่ยโอ้โหจ้องคอมทั้งวันอะจริงๆตั้งแต่9 โมงไปเนี่ยจ้องคอมทั้งวันจนกว่าจะเลิกงานอะทำงานอยู่กับคอมอยู่กับหน้าจออยู่กับโทรศัพท์อยู่กับจอคอมจอโน้ตบุ๊กทั้งวัน องค์นี้เลยค่ะพี่องค์นี้เลย ไปกันที่องค์ 11 นะคะ เหรียญยืนหลังเสือค่ะพี่ตอปิโตบล็อกนาวาเอกวิชิตค่ะ หลวงพ่อคงค่ะ วัดวังสัพพารสจังหวัดจันทบุรี อันนี้ปี 2517 ค่ะพี่ เก่าๆเลยนะพี่นะ 2517 นะคะ นี่เลย เหรียญยืนค่ะ เหรียญยืนหลังเสือตอปิโต ตอปิโด ตอปิโด เหรียญยืนหลังเสือตอปิโด โอเค ถูกต้องสักที นี่คุยคนเดียวนะคะเนี่ย แต่พอไปนัดรับนะน้องเขินน้องพูดอะไรไม่ออกเลยเวลาแบบไปนัดรับกับเขาก็ได้แต่สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะเนี่ยน้องก็ไม่รู้จะพูดอะไร <laughs> เขิน นี่นะคะ องค์นี้เปิดกันที่900บาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋าดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็แอดไลน์มาหาน้องโบบารมีพระเครื่องนะพี่นะ ไปกันต่อองค์ที่12นะ นี่เลย เหรียญอาร์มพระพุทธโสธรค่ะพี่พระพุทธโสธรนะ อันนี้ให้ดูนี่ เมืองฉะเชิงเทราค่ะ2460ว้าว2460สวยๆเก่าๆเลยพี่สวยๆเก่าๆเลยนะเดิมๆเลยนี่น้องให้ดูข้างเหรียญด้านขวามือน้องนะคะ ด้านซ้ายมือน้องค่ะ ด้านหลังเป็นยันนาคระ เดิมๆเลยพี่องค์นี้นะคะ2460โห100ปีเลย ความเก่าเก่าๆกึกๆเก่าเก็บ ตาหนูก็จะ80แล้ว หรือ80แล้วก็จำไม่ได้ไม่ได้ถามแกสักทีเวลาทำงานเสร็จก็โอเค กินข้าวหรือยังนอนหรือยังกินยาหรือยังเนาะชีวิตคนแบบ สูงอายุก็จะเป็นอารมณ์นี้ นี่เลยนะคะพี่ ไปกันต่อค่ะพี่องค์ที่13กระดานนี้น้องเปิดที่900นะพี่นะ900บาท แบ่งปันให้กับพี่ๆเลย ไปกันต่อนะคะพี่องค์นี้ค่ะเหรียญหลวงพ่อกวยค่ะไม่ใช่เหรียญนะคะต้องขออภัยด้วยเนาะ นี่ค่ะพี่ รูปเหมือนปั๊ม รุ่นแรกหลวงพ่อกวยค่ะเนื้อทองเหลืองนะพี่อันนี้ สร้างราวๆปี2509ค่ะจังหวัดชัยนาทค่ะพี่ด้านหลัง นี่หลวงพ่อกวย เนื้อทองเหลืองนะคะพี่องค์นี้ สวยๆเลยพี่ใต้ฐานไม่มีอะไรนะรอยจานไม่มีนะคะพี่ ลองให้ดูใกล้ๆต้องการรูปภาพเพิ่มเติมองค์ไหนแอดไลน์น้องมาได้เลยนะพี่นะแอดไลน์น้องมาได้เลยเนาะ ซื้อง่ายขายคล่องอยู่แล้วคุยง่ายอยู่แล้วด้วย บอกเลยแอดไลน์มาพี่หนู ยินดีให้บริการรอรับพัสดุที่หน้าบ้านท่านได้เลยนะพี่นะ นี่องค์นี้ค่ะหลวงพ่อกวยค่ะ โอมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรี ให้ลูกมั่งมีเงินทองนะคะพี่นี่เลยศิษย์หลวงพ่อกรวยค่ะ ใครตามหาอยู่มา CF กันได้นะพี่นะ ช่องน้องโบบารมีพระเครื่องค่ะ น้องโบบารมีพระเครื่องเนาะพี่เนาะ ซื้อง่ายขายคล่องกันอยู่แล้วพี่ ราคาแบ่งปันได้เนาะพี่นะ ไปกันต่อองค์ที่14นะคะ องค์ที่14รูปหล่อหลวงพ่อเงินจ้า องค์นี้เลยจ้าวัดบางคลานค่ะ พิมพ์ขี้ตาวัดทุ่งน้อยค่ะพี่องค์นี้ วัดทุ่งน้อยนี่น้องเคยทำงานมาด้วยนะ ตอนนี้ท่านเหมือน เขากำลังสร้างเป็นศาลา ตอนนั้น2 ปีได้แล้ว ตอนนี้น้องย้ายสาขามาอยู่ที่บ้านแล้วนะ ตอนนี้เลย หลวงพ่อเงินค่ะพี่ อันนี้พระสวยค่ะ ถอดพิมพ์จากหลวงพ่อเงินรุ่นแรกเลยปี39นะพี่นะองค์นี้ สวยๆเดิมๆเลย อันนี้ออกจากวัดทุ่งน้อยนะพี่นะ วัดทุ่งน้อยก็อยู่โพธิ์ทะเลเหมือนกันนะคะ ด้านข้างค่ะ เปิดที่900จ้ะพี่จ๋า900 บาท องค์นี้แบ่งปันให้กับพี่ๆเลย สวยๆเลยนะพี่เนาะ ด้านบนนะคะ ใต้ฐานค่ะ พิมพ์ขี้ตานะพี่ อันนี้ถอดพิมพ์กันจาก หลวงพ่อเงินรุ่นแรกเลย ปี2539นะคะพี่ดูให้ใช่ดูให้ชอบนะคะจมูกปากตา มีจุดมีอะไรเอ่ยใดนะคะ นี่เลยดู มีบริการเก็บเงินปลายทางแอดไลน์มาที่ 0992107401 นะคะ ไปกันต่อค่ะพี่องค์ที่15ค่ะ หลวงพ่อโสธรค่ะพี่องค์นี้ได้มาจากพี่ตำรวจเนาะหลวงพ่อโสธรค่ะ80 ปีกรมตำรวจสวยๆเลยนะพี่องค์นี้เป็นเนื้อสีทองแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังก็แบบนี้ มีโค้ดนะพี่นะ อันนี้มีโค้ดนะคะพี่โค้ด4ตัวค่ะ นี่โค้ดเห็นโค้ดไหมนี่มันแบบน้องมันไม่โฟกัส แป๊บนึงนะคะ มีตัวหนังสือ1512หรือ1502น้องต้องใช้กล้องส่องเดี๋ยวลองนะ ถ้ามองไม่เห็นก็ นี่เลยพี่เดี๋ยวน้องจะ นี่1406โอ้โห1406ค่ะพี่ ซูมให้ดูกันใกล้ๆ1406นะใต้ฐานก็มีนี่คำว่าตำรวจสวยเลยพี่องค์นี้นะคะสีทองอลามเลี่ยมกรอบมาแบบนี้ถ้าไม่ชอบกรอบสามารถแกะกรอบออกได้นะพี่นะ น้องโบบารมีพระเครื่องค่ะแอดไลน์มาได้นะพี่นะไปกันต่อองค์สุดท้ายของ EP นี้ค่ะพี่ <coughs> รูปปั๊มเหมือนรอยหลวงพ่อทวดค่ะ อันนี้เบตงนะคะพี่เบตงเลยเนื้อทองเหลืองค่ะ นี่เลยด้านหลังใต้ฐานค่ะ โค้ด380ค่ะพี่380เนาะพี่นะ ไม่ได้ใบหวยนะคะ อันนี้เป็นโค้ดใต้ฐานหลวงพ่อทวดค่ะพี่สวยๆเดิมๆเลยค่ะพี่อันนี้ เหมือนรูปปั๊ม รูปเหมือนรอยองค์ค่ะหลวงพ่อทวดเลขใต้ฐาน380อันนี้เบตงนะคะพี่ ปี2505ค่ะ2505นะพี่นะ องค์นี้นะคะ เปิดที่900แบ่งปันให้พี่ๆนะ ถ้าถูกตาต้องใจองค์ไหนนะคะ พี่อย่าลืมแอดไลน์มาหาน้องโบบารมีพระเครื่องนะคะ น้องส่งของทุกๆวันค่ะ แต่ถ้าคนไหนจะฝากกล่องสามารถแจ้งน้องได้นะพี่เนาะสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่แวะเวียนมาเลือกชมพระกระดานของน้องนะ ช่องน้องโบบารมีพระเครื่องค่ะ พิมพ์ไว้ได้เลยโบบารมีพระเครื่อง หรือบารมีพระเครื่องเป็นรูปพระพิฆเนศค่ะพี่สำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านและขออวยพรให้พี่ๆทุกท่านสวยรวยหล่อที่สำคัญสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอบพระคุณค่ะ